สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาก็สิพามาเลาะนาเนาะ สิกินปลานี้ เพิ่นก็ลงไปเอาปลาอยู่ในอันนานี่เลย เพราะว่าเพิ่นนั่นเอามาปล่อยไว้ตั้งแต่พู้นแหละ ตั้งแต่ปลูกข้าวพู้นแหละ นี่เพิ่นลงเอาเนาะ หว่านแหบาดเดียวเลย นี่น้ำก็มีบ่หลายเนาะ ซึ่งว่าโอ้ได้ปลาหลายแฮงแหละ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ลงไปเนาะ เพราะว่าเฮากันสภาพบ่พร้อมแหน่สำหรับสิลง เพิ่นก็เอาใส่อันนั้นขึ้นใส่กระถางมาเลย นี่เฮาก็ให้ชมบรรยากาศทุ่งนาเนาะ หลังจากที่ว่าเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว นี่เป็นบรรยากาศนาโคก นี่กล้องก็สิจับไว้จักหน้อย บัดนี้เฮาก็สิย่างเลาะไปเบิ่งเนาะ แคมคันหนอง เพราะว่าบ่อนที่เพิ่นปล่อยปลานี่เป็นไร่นาเดะ ในคลิปนี้เฮาก็สิบ่เว้าหยังหลายเนาะ แต่ก็สิอ่าบรรยายไปเทื่อละหน่อยเพื่อว่าให้ทุกคนเนาะได้ชมเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆไปเลยว่าเอออยู่ทุ่งไร่ทุ่งนามันเป็นจั่งใดเนาะ พู้นเนาะ ซูมไปทางนั้นผู้ลงเอาปลาเพิ่นก็ขึ้นแล้ว เฮาก็มาย่างเลาะชมบรรยากาศต่อเลย ບັນยากาศแคมหนองก็สิร่มรื่นดีเนาะ มีสายลมพัดมาในเดือนสิบเอ็ด นี่เฮาก็แวบขึ้นมานั่งอยู่เทิงเถียงเลย เบิ่งจากมุมสูงเนาะ บรรยากาศลมพัดวอยๆ อุ้ย นี่เพิ่นก็เริ่มแต่งกินแล้ว อันนี้เฮาก็ให้เบิ่งบรรยากาศเถียงคร่าวๆ แล้วก็มีอีกนี่เพิ่นเฮ็ดอยู่ลุ่มนำพร้อม ซูมให้เบิ่งเลยนี่ และเป็นหลุมๆน่ะเนาะ หม้องเพิ่นดังไฟย่างปลา นี่นี่ก็เป็นมุมหนองนี่ เฮาก็ซูมๆเข้าไปเลย และเฮาก็สิวาบมาที่อาหารของเฮาเลยเนาะ มีก้อยก็มีปิ้ง และก็มีผักธรรมชาติ นี่เพิ่นกำลังตักเนาะ มาเด้อกินข้าวนำกันทุกคน picnic นอกบ้านกันจ้า